สวัสดีครับนี่ผมTATKUNGเขาจะมา reaction เช่นเคยเนาะซึ่งมันจะมา reaction จะคนไหนก็แฟนสาวนะผมในซีซั่นที่2 EP ที่2หรือตอนที่2เนี่ยนะครับผมซึ่งความเดิมจากตอนที่แล้วนะก็จะเป็นการที่เหมือนว่า นาโอยะ แบบสอบผ่านทุกคนสอบผ่านหมดแล้วอะไรเงี้ยเราจะพาซากิจังกับนางิสะไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยซึ่งชิโนะก็แบบขอตามไปด้วยเพื่อแบบไปสอดส่องแบบพวกมึงจะไม่ทำอะไรเกินเลยกันใช่ไหมอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็มีประเด็นที่ว่าริกะแบบกูจะไปด้วย มึงจะล้างกูยังไง มึงห้ามกูยังไงกูก็จะไปด้วย <laughs> โคตรโคตรสุดอะคน สุดอะไว้10เต็ม10เลยแบบเกิน10อะความพยายามหล่อนอะ โอเคซึ่งคลิปนี้เป็นยังไงต้องติดตามรับชมกันแล้วก็จะเริ่มคลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะเพื่อนเนาะโอเคครับต้องเป็นเริ่มคลิปกันนะครับผม
向井君たちと一緒に暮らす夏休み中に二股をやめさせる。
ยากผมว่ายาก
先々のためにも、私が向井君を諦めるためにも。
หลักๆน่าจะเพื่อตัวเองเลยซากินี่ปัจจัย2เลยผมว่า
はーい。シノ、いらっしゃい。
โอ้โห
だらしない。
เอาก็อยู่ในบ้านเขาอ่ะ
夏休みだからってもう。させ。
いらっしゃい。
脱いだものも脱ぎっぱなし。
โคตรไม่เรียบร้อย
サキさんってよくシノさんと仲良くなれましたね。
โอ้โห มึงด่ากูเลยมึงด่ากูมึงว่าอย่างนี้นี่
すぐ仲良くなったけど。私が親の都合で中1の途中に転校してきてすぐの頃に。
ทำไม
めっちゃ可愛くて、私よりおっぱいちっちゃい子がいる。
โอ้โห
よく仲良くなれましたね。
อันนี้คือ first impression เหรอ
<laughs> ごめんごめん、いきなり胸小さいとか言っちゃって。私よ。
โอ้โห มึงขิงซะแล้ว กลัวตรงเนี้ย
しのちゃんって言うんだ。かわいい名前。
เฮ้ย เฮ้ย
めっちゃうまい。
มิโดริมะ
どう？持ってるね。
อันนี้มันอัจฉริยะนี่หว่า
胸のサイズごときを気にすると思う？うん、そこは別。してないから。貧乳同士仲良くしよう。
อันนี้คือเหตุผลที่เป็นเพื่อนกันได้เหรอ
私は高校も大学もその先も、きっとあなたとはレベルの違う人生を歩む。きっと私に嫉妬したり、楽しくないわ。
อ๋อหล่อนอาจจะมีความแบบเคยผ่านเหตุการณ์อะไรอย่างนี้มาได้ป่ะเลยพูดอ่ะอันนี้แบบหมดจริงจังงั้นอ่ะ
一緒にゲームしよう。話聞いてた？ピチピチで可愛い今仲良くした方が最高でしょ。それに自分よりおっぱい小さい相手なら、どれだけすごくても嫉妬しない自そもそも機会もないし。
อ๋อว่าละอู
大丈夫。お年玉崩してもう一台買ってきた。バカなの？
้ โคตรสุดยอด
私がそれでもやらないって思わないの？
ไหนซื้อมาแล้วก็ต้องเล่นอ่ะ
ああ、もう何なのよ。もったいないからやるわよ。ありがとう、シノ。好き。
อ๋อ
まったく。そんな感じで付きまとわれているうちに。
มันดูหดหู่นะแล้วก็มันอบอุ่นด้วยผมว่า
サキちゃんのことずっと気にかけてくれてたんだね。なのに二股のことで心配かけて本当にごめん。
本当にね。
ถ้ามองในความเป็นจริงคือมึงแย่มากอะ แต่เขาอยู่ด้วยกันแบบอบอุ่นดีนะ
まったく。サキサキと友達になったから向井君にも出会っちゃったのよね。
อ๋อ
サキサキと出会って1ヶ月くらいした頃だったかな。
เฮ้ยอยากรู้ story ตรงนี้น่าสนใจน่าสนใจ
サキちゃん好きだ
โอ้โห
好きだ。
いきなり言うな。
โอ้โหมึงตายได้นะช็อตเนี่ย
最初の印象はちょっとだけまっすぐな目がいいなと思った。
เหรอ
サキサキに月一で告ってくるまっすぐな目の男子。
อ๋อ แต่นี่เป็นความพยายามที่มันสุดยอดนะที่มึงสารภาพได้แล้วหนึ่งครั้งอ่ะ
サキサキと一緒にいると何度も現れた。
ルイゴーゴかわいい。
ちょやー！何度も。
胸もかわいい。
殺す！全然めげない彼。
อ๋อไอ้ตรงนี้ทำให้อาจจะทำให้ผู้หญิงชอบก็ได้มั้ง
ちょっとは工夫しなさいよ。
โอ้โห
つい関わってしまった。付き合いたければもう少し方法あるでしょう。
เฮ้ยนี่มันเป็นโค้ดเหรอเนี่ย
気をすればしばらく告らないでいれば、サキサキも逆に気になってくるとか
โอ้
あるでしょう。
คนนี้มันโค้ดชัดๆเลยนะวะ
でもやっぱ好きって言い続けるよ。
どうしてそうなるの？
好きなんだ。だから伝え続けたい。
ไอ้นี่มึงโรคจิตแล้วเนี่ยกูว่ามึงโรคจิตแล้วเพื่อน
あまりにまっすぐな目に、
ไม่
あの時すでに
ไอ้นี่มันอาจจะโรคจิต
少し。
ไอ้เหี้ยนี่แม่งชอบโดนทำร้ายหรือเปล่า
ごめんなさい。
โอ้
私、あなたのことちょっとアホだと思ってた。
アホ？
とはいえ、他に方法はあるでしょ？
จริง
あ、来週はあの子の誕生日よ。
バラの花100本送ろうかと。
重すぎる。
จริงมึงบ้าเหรอ
私が一緒にプレゼント選んであげる。
バストアップグッズ。
殺されるわよ。
กูถึงว่าทำไมเขาถึงไม่คบกับมึงสักที
大量のグミにでもすれば。
それだ。
まあ、あの子なら喜ぶだろうけど。
サキちゃんと本当に仲がいいんだね。
え？サキサキがしつこくて危ないから付き合ってるだけのような。
優しさが漏れ出てるね。
何よそれ。
มึงเป็นคนที่แบบสุดยอดมากเลย บอกคุณซึนว่าน่ารักได้เนี่ย แบบบอกได้สายกันซึนเขาแบบดูน่ารักดีแบบสุดๆดูห่วงใยอะไรเงี้ยเป็นคนที่แบบสุดยอดอ่ะ
あの子よくここの服着てるわよ。
参考までにシノさん着てみて。
え？
อุ้ย โอ้โห
すごく可愛い。
え、ああ、服がね。
いや、シノさんも。
やめて！
มึงนี่มึงสุดยอดจริงๆปากหวาน
いろいろずれてるけど、まっすぐな向井君との時間は嫌じゃなかった。
シノさん、サキちゃんがいる。
โอ้โหมึงแอบได้เนียนมากเพื่อน
どこか隠れるところは。
อย่าบอกคนเดียวไปข้างในมึงอย่าคิดอย่าในความคิดนี้ มันไม่ได้คิดแต่ผู้หญิงดึงเข้ามา
絶対こっち見ないでよ。
実は入るとき少し見えてしまった。ごめん。
ผมว่าแล้วมันต้องเห็นจริง
正直に言わないで。
でもすごく綺麗だったよ。
ほんとやめて。
あと今日はいろいろ力になってくれて。シノさんは本当に優しい。
そんなんじゃないから。
え？
私、勉強も運動も結構何でも得意で
ทำไมเขาต้องมุมกล้องมุมนี้ด้วยวะ
恵まれてるから。周りの人の世話焼く程度の余裕があるだけ。お。
いや、優しすぎるでしょ。
โอ้โห
どう考えても優しい。
มึงนี่แบบแม่งสุดยอด
シノさんはすごく素敵だと思う。
サキサキ以外に行ったらダメでしょ。
ตอนอาจจะเริ่มชอบตั้งแต่ตรงนี้ก็ได้มั้งที่แบบเขาชมแบบจากใจจริงอ่ะ โอ้โห
あ。
え？
อุ้ย
あ、サキサキも帰ったみたいね。
โอเครอดไปรอดไป
今日は本当にありがとう。これ、俺。
โอ
そんなのいいの。
้ มึงเป็นคนละเอียดอ่อนมากนะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ありがとう。
ที่หล่อนใช้ประจำปะ
それより明日からは私に話しかけたりしないでよ。
え？
私が向井君のこと好きになったりしたら困るでしょ。
โอ
ああ。
้อันนี้พูดจริงนะหล่อนพูดจริงนะเนี่ย
ちゃんは大好きだけど、でも、シノさんもすごく魅力があって、どうすれば。
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้เหี้ยนี่แม่งมันเริ่มคิดตั้งแต่ตอนยังไม่คบกับซากิแล้ว
お？
じゃあ、応援してるから。
อ๋อ
向井君はすごくいい人で、サキサキは私の友達だから。
เนี่ยนะทำไมเขาผูกมาตลอดเลย โอ้ยแม่งโอ้โหมันแอบแซดๆหน่อยๆเนาะแต่มันก็น่ารักดีผมว่า
友達の大切な人を欲しがったりなんてとてもできない。
รูปอิโมจิหมาได้เป็นใครวะ
なのに未だに諦めきれてない。
โอ้
向井君。
ใครมีประสบการณ์อย่างนี้จริงแม่งบอกเลยจะโคตรอินถ้าเกิดใครมีนะเออ
私どうしたらいいの？
โอ้ยโหแม่งมุมนี้แบบ
キスでもすれば諦められるのかな。
ผมว่ามันจะยิ่งตัดใจยากกว่าเดิมว่ะ
シノ。
จังหวะโคตร
ここに出しておけば出番少ないのごまかせると思ってないか？
จะเอาฉันออกตรงที่กบเกลื่อนเรื่องบทน้อยงั้นหรือ
なんでもないわよ、サキサキ。でも学年1位の頭脳でごまかさなきゃ。向井君の抜いてただけ。なるほど、それは抜くよね。キスなんてするわけないか。
โอ้นี่มันสมองอันดับหนึ่งของห้องหรือวะเนี่ย
あるの思い出して急いで帰ってきたんだよね。
ฮาซากิชังมาช้ากันสัก10 ปีนี่เสร็จ
ちょっと汗かいちゃったからシャワー借りていい？どうぞ。リサポンかわいい。何やってんの私。向井君にキスしようとしちゃってんの。
ชิโร่ไปแล้วน่ะ ใช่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 
しかもそれをサキサキに。
จังหวะโคตรแย่
もし本当にキスしちゃってサキサキに見られたら
โอ้ดราม่าได้เลยนะเนี่ย
何もかも終わりだった。絶対もう油断しない。絶対二股もやめさせて私も向井君を諦める。
ไม่ถ้าหล่อนอยากตัดใจหล่อนออกไปจากบ้านเขาซะไม่งั้นจะตัดใจไม่ได้
うわ、顔。
โอ้โหจังหวะ เปื่อยสุด
ごめん、自首しないと。
ちょ
ๆเดี๋ยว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 
警察ですか。覗きをしてしまいました。住所は。
やめなさい。
มึงบ้าหรือเปล่ามึงอยากติดคุกเลยหรือไงวะ
見られた私がいいって言ってるでしょ。
見てもよかったってこと？
違う。
ไม่ใช่
危
โอ้ระวังระวัง
ない。
โอ้โหมุมนี้อีกแล้ว
怪我はない？
諦めなきゃいけない。
ยิ่งแคร์เขาเลยเขาจะยิ่งรักมึงเรื่อยๆเนี่ย
なんでこう。まずい、この体勢をまた先々に見られたら。
แย่กว่าฉากเมื่อกี้
入ってない。
โอ้โห
来た初日から。
จริง
すでに温泉でも見てるから大丈夫。
ไม่อยากนึกภาพวันต่อไปเลย
回数の問題じゃない。シノってもしかして意外とドジっ子？
มึงมองโลกในแง่ดีมากเลยนะ
すぐにでも二股やめさせて帰るんだから、覚悟しておきなさい。バカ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 。まさか。
頑張るよ。
ผมว่าแม่ง เซนส์ของผู้หญิงมาว่ะ
キャンプ場10カ所動画100本撮るまで帰れませんだ。マジで？
นักล่าคอนเทนต์อ่ะจริงคนนั้น
シノさんの歓迎パーティーだよ。
頑張りました。アホなの？
จริง
私、あなたたちの二股関係を中から壊すために一緒に住むって言ったのよ。
จริงมึงจะมาจัดปาร์ตี้คนที่จะทำลายความสัมพันธ์มึงทำไม
なのに歓迎パーティーとか。
みんなで歓迎するって決めたんだ。シノさんはサキちゃんの大切な友達だし、自分の大切な人が大切にしてる人のことは大切にしたい。だから仲良くする。そして二股も認めてもらう。
認めるわけないでしょ。
とりあえず食べませんか？
結構よ。
え、3日前から頑張ったのに。
え？
本当に食べないんですか？
เอาละลูกหมาน้อยมาละ
食べ物に罪はないわよね。仲良くしないけど。
ありがとうございます。
おいしい。
นั่นไงเดี๋ยวติดใจละเดี๋ยวอยู่บ้านได้ยาวแล้วผมว่า
これもどうぞ。
おいしい。
まだまだあります。
อะไรเนี่ยมะเขือเทศทอดเหรอคงไม่ใช่มั้ง
こんなに料理ができるなんて、今まできっとすごく努力してきたのね。
ใช่ใช่ใช่
すごいわ。
嘘つかないで褒めてくれるしのさん、好き。
わかる。
素敵だ。
確かに味はいいけど、肉、油、炭水化物、栄養バランスが悪すぎる。
โอ้ขาดหลักโภชนาการเหรอ สลัด
野菜もちゃんと食べないと体壊すでしょ。
ありがとうございます。
はあ？
これでもっと直哉くんに喜んでもらいます。
ไปช่วยเขาอีก
渚ちゃんは直哉に好かれたくて料理頑張ったのよね。一つ教えて。向井くんにサキサキがいることを知らずに好きになったの？
มี
知ってました。
มึงเป็นคนยังไง
それでどれだけサキサキに迷惑かけてるか。
水瀬さん。
โอ้ยแม่งมึงจะมาดราม่ากันเดี๋ยวกินข้าวกันอย่างสนุกสงบสุขกันอยู่ก่อน
直哉くんが好きです。
อื้อหือ
私を絶対離さないと言ってくれた
ดนตรีมาบิ้วเหลือเกิน
直哉くんについていくと決めたんです。しのさんとは仲良くしたいですが、直哉くんと別れるつもりは一切ありません。
มันจะเท่ไหมมันก็แปลกมันก็แปลกแต่มันก็เท่
大事なとこだけはずうずうしい。
ตรงข้ามกับหล่อนนะเนาะ
仲良くしましょう。いや、させん！水瀬さんのことより一層嫌いになったわ。絶対に二股なんてやめさせる。
คงยากอ่ะยาก
絶対やめさせる。
しの怖え。
เออแต่น่ากลัวจริง
まずい、作り直し。毎回失敗作食べるにも限界あるんだけど。
โอเคตอนนี้คงมีประมาณเนี้ยเนาะ โอเคครับซึ่งคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เนาะซึ่ง โอ้ก็ มันได้เห็นประวัติของคุณชิโนะขึ้นนะเนาะแบบ อ่ะแล้วผมขอพูดเรื่องนึงถ้าเกิดผม พูดชื่อตัวไอ้ยาอะไรวะ นาโอยะใช่ป่ะถ้าพูดชื่อแบบสลับกับอายาโนะนี่ขอโทษนะมันชื่อมันแบบ ใกล้เคียงกันมากเลยอะผมบางทีแบบอาจจะติดคำพูดจากอายาโนะอะไรอย่างงี้มาเพราะว่ามันดูไป2ซีซั่นนี้แล้วแบบเพิ่งดูเรื่องล่าสุดก่อนจะมาดูอะไรอย่างงี้ด้วยนะ มันก็เลยจะแบบติดปากมากกว่านะขออภัยถ้าเกิดแบบผมพูดชื่อเขาในบางทีแบบไม่ทันรู้ตัวนะ ก็นั่นแหละโอเคซึ่ง ผมแบบโอ้โหประวัติของคุณชิโน่ทำให้เรารู้เลยว่าทำไมหล่อนถึงแบบ ชอบ นาโอยะใช่ป่ะ มันเป็นเหตุผลที่ผมรู้สึกว่าไม่ได้แย่ถ้าแบบคนเราจะชอบใครสักคนหนึ่งเข้าใจป่ะ กับต้องมองในมุมมองนี้ว่าหล่อนแบบเป็นคนที่แบบ น่าจะ perfect มาเสมอชีวิตนี้กูไม่เคยแบบ ตกต่ำอะเข้าใจป่ะ feel เนี้ย แล้วแบบพอมาเจอคนที่แม่งมันจริงใจใส่เราอ่ะมันก็แบบ คงจะปิ๊งมากอ่ะมันผมว่าคงจะเป็น feel ประมาณนี้นะ แม้ตั้งแต่แบบจะเจอเพื่อนอย่างซากิจังแล้วด้วยแบบแม่งจริงใจอะไรเงี้ยเข้าหาโดยไม่หวังผลประโยชน์แบบเข้าหาเพราะแบบมึงอกเล็กอ่ะ <laughs> อันนี้ตัดไปอันนี้ไม่ใช่แบบเข้าหาเพราะว่าแบบแม่งน่ารักแล้วแบบ คุยด้วยอยากเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างงี้เฉยเนาะส่วนนาโอยะแบบ ที่รู้จักกันอะพอรู้จักผ่านซากิทีหนึ่งมันเป็นเหตุผลที่แบบมันเข้าใจได้ make sense ดีตรงเนี้ยอย่างเช่น เราเป็นเพื่อนกับคนนี้แล้วแบบมีคนมาชอบเพื่อนเราเราก็ต้องเห็นหน้าเห็นตากันบ่อยๆใช่ป่ะ ถ้าไอ้นั้นมันมาจีบบ่อยๆเหมือนนาโอยะอะไรเงี้ย แล้วแบบจนได้มาคุยกันปรึกษาแบบทำยังไงให้จีบซากิจังติดอะไรเงี้ยไปบอก trick เขาเล็กๆน้อยๆด้วยเป็นตัวเชื่อมสัมพันธ์นะที่จริงอ่ะ ไม่งั้นอาจจะไม่ได้คบกันก็ได้ตอนเนี้ยใช่ป่ะถ้ามองตามเนื้อเรื่องอย่างนี้นะ นั่นแหละโอ้โหสุดยอด หล่อนเป็นคนที่เก่งจริงนะแบบเรียนก็เก่งกีฬาก็เก่ง ทำอาหารก็เก่งน่าจะเป็นตัวละครที่ perfect สุดในเรื่องนี้ละแบบ ในด้านทักษะนะเท่าที่เคยเห็นมาแล้วกันในตัวละครทั้งหมดอ่ะ นั่นแหละอย่างมาริกะเขาก็จะแบบ รวย money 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 <laughs> ชิโน่ก็น่าจะรวยผมว่าดูจากทรงหล่อนอ่ะน่าจะรวยคนหนูเลยผมว่านะก็น่าจะแบบ money money เหมือนกันอ่ะ ตอนน่าจะเพียบพร้อมที่สุดแล้วแบบหมายถึงแบบทุกอย่าง สุดๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นั่นแหละ ก็ซึ่งคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วก็สนุกสนานดี โอ้ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนำคลิปต่อไปเนาะสำหรับนี้ขอตัวสวัสดีครับบ๊ายบาย
かけて光内緒をどうぞ捨てちゃえ眠る女子。